เต็มห่านอาญะอยู่นั่นมึงคือบ่บอกป๋าสร้างห้างอันซอยซื้อของมึงแหมป๋า มาเหมาติ๊บข้าวให้ข่อยแน่นี่เต็มอาญะอยู่ทั้งหลังนี่มาเหมาให้ข่อยแน่ทั้งกระตอกทั้งกระตานี่แหมเต็มห้านอยู่ห้านนั่นมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8ชั้นพุ่นเต็มอยู่ทุกชั้นติ๊บข้าวนี่บ่แม่นติ๊บข้าวเอามาใหม่เด้ ติ๊บข้าวตั้งแต่ปีพุ่นขายบ่ออก3 ปีมาแล้วมึงคือบ่บอกป๋าสร้างห้างซอยซื้อของมึงแหม มึงสิเอาเงินไปให้เขาให้ไปเล่มด่าเขาเฮ็ดอีหยัง ของเจ้าของอาญะอยู่บ่ได้ขาย สรรหาไปหาว่าอั่นไปซอยเสียให้เขาเอาเงินให้ผู้อื่นบัดของเจ้าของอาญะอยู่บ่มีปัญญาขายแล้วบัดนี้ไปท่วงหาสแตกหยังเงินป๋าสร้างห้างบ่แม่นเงินมึงคันมึงมีปากมึงมีดีปากมึงมีเสน่ห์มึงก็ได้เงินเพิ่นเท่านั้นแล้วเพิ่นก็ซื้อซอยมึงเท่านั้นแล้วเพิ่นสิเอาเงิน 20,000 มึงสิเอาเงิน 20,000 เพิ่นไปให้ผู้อื่นเฮ็ดอีหยัง ไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลยมึงอย่าหาว่าสิ่งที่มึงเฮ็ดนั่นล่ะมึงทำเพื่อเจ้าของผู้เดียวนั่นล่ะมึงน่ะ มึงเฮ็ดเพื่อเจ้าของล้วนๆที่เว้านี่เว้าหยังเว้าเอาดีเขาเจ้าของว่าเจ้าของนั่นเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นอีพ่อสายบุญ มึงรู้ตัวบ่สิ่งที่มึงเว้านั่นล่ะบ่มีผู้ใดสอนมึงแม่มึงก็บ่บอกมึงแต่ว่ากูสิบอกมึงสิ่งที่มึงเว้านี่ล่ะที่มึงยกเจ้าของมึงว่ามึงดีจังซั่นมึงดีจังซี่นี่ล่ะมึงน่ะบักอีหยังวะบักหลงตัวเอง บักหลงตัวเองย่องย่อว่าเจ้าของเป็นคนดีเป็นคนเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้มึงให้อีหยังเขาที่แรกมึงก็แท้แล่แท้แล่ขับรถไปหาเขาอยู่บ้าน นี่ไปหาอันอุปกรณ์อันไล่สดอุปกรณ์อีหยังนี่เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมึงนี่ ไปเฮ็ดอีหยังไปเฮ็ดไอไปติดตั้งอะไรในโทรศัพท์นะไปช่วยทำระบบโทรศัพท์ทำระบบขายของมึงนี่ปัญญามึงบ่มีอีหยังจากอย่างอื่นเลยกูไล่สดนี่กูขายของนี่ตั้งแต่มึงออกไปจากกูกูม้างกล้องม้างอีหยังม้างอุปกรณ์มึงพังเอาไปกองอาญะไว้อยู่ข้างบ้านพุ่น มันหก กูใส่โทรศัพท์กูสองจอนี่กูไล่สดกูขายของของกูแต่ดนแต่ไหนแต่ไรมา ฮู้บ่ว่าวิชาของมึงนั่นเอาไว้ใส่ผู้เดียวซามึงอย่า เสนอเอาไปให้ไผมึงอย่าสันแหลนเอาไปให้ผู้ใดใส่อีกบาดนี้ ไปหาอ้างไปหานี่เขาอยู่บ้านเขาดีๆเจ้าของแท้แล่แท้แล่ไปหาเขาว่าแต่ผู้ใดมีประเด็นแซ่แล่แซ่แล่แซ่แล่แท้แล่ไปโลดไปหาเขาพอว่าพอว่า แก่นแท้นั่นมึงนอนหน้าอยู่พุ่นเขาก็อยู่ของเขาดีๆอันนี้บ่แม่นกูเข้าข้างเขาเด้อกูสิบอกให้แต่ว่าความเป็นจริงก็คือมึงนั่นเอาหัวมึงมุดไปหาเขาเองเขาอยู่ไสเขาเป็นอีหยังอีหยังเจ้าของนั่นแท้แล่แท้แล่ไปพอวอพอวอไปหาเขาโลดไปนั่งสีเขาปันจิมปันเจือน้ำเขามากูสิเฮ็ดนั่นให้มากูสิเฮ็ดนี่ให้เขาร้องขอมึงบ่เขาบ่ได้ร้องขอมึงจักเม็ด บักอันนี้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง ตั้งแต่กี้เขาก็บ่มีมึงเขาก็อยู่ได้ มึงนั่นแหละแท้แล่แท้แล่ไปหาเขาไปเอาประโยชน์จากเขาไปเกาะแสงเขาตอนที่เขามีประเด็น เพราะเขามีประเด็นเพราะเขามีคนสนใจมึงก็มุดหัวมึงไปหาเขาไปเกาะเขา แล้วมาเว้าเอาดีเขาเจ้าของ บ่มีผู้ใดบอกมึงกูสิบอกมึง บักสันดานบ่ดี เว้าเอาดีเขาเจ้าของบ่มีผู้ใดบอกบ่มีผู้ใดสอนบักหลงตัวเอง แต่ละคนแต่ละคนนี่ ว่าแต่เขามีประเด็นหยังว่าแต่เขามีกระแสหยัง ปีนเขาไปหาเขาโลดมึงนั่น ตั้งแต่อีเอ็นมันตั้งบริษัทกะสร้างสร้างเขาคือสิตายสร้างเว้านำกูนี่สร้างเขาคือสิตาย บาดนี้มุดไปหาเขา พี่เทียนทองสวัสดีค่ะ พูดท้องถิ่นอีกแล้วไปละเอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่โอ้ยอย่าเพิ่งไปสิป้าป้าขาวันนี้ป้าอย่าไปนะคะ <laughs> อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน เออหนูศูนย์เนาะ